โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันการปล่อยตัวเชลยศึก สิบแปด นายจะเป็นเรื่องสุดท้ายครับที่ไทยจะดำเนินการหากกัมพูชาหมดความเป็นปรปักษ์กับไทยแล้วครับพร้อมกับได้มีการระงับการถอนกำลังตามปฏิญญาร่วมโดยไม่มีกำหนดครับ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนำทีมโฆษกกระทรวงกลาโหมโฆษกแต่ละเหล่าทัพและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยระบุว่านายกรัฐมนตรีตั้งใจที่จะแก้ไขทั้งปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและต้องการจะบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยขณะนี้ได้ระงับเรื่องการถอนกำลังออกไปอย่างไม่มีกำหนดและรัฐบาลยืนยันว่าจะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ของไทยอย่างเต็มที่โดยไม่คำนึงว่ากัมพูชาจะเห็นด้วยหรือไม่แต่ไทยจะเดินหน้าดำเนินการในส่วนนี้ต่อไป ส่วนการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด นายจะเป็นสิ่งสุดท้ายหลังจากที่กองทัพและรัฐบาลเห็นว่าความเป็นปรปักษ์ของกัมพูชานั้นหมดสิ้นไปจึงจะมีการเริ่มเจรจาเรื่องการปล่อยตัวเชลยศึกในรอบใหม่ขณะที่พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่า
เรามีบทบาทในเรื่องของการชี้แจงในวันนี้เกี่ยว
ตั้งแต่วันที่ สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ทุ่นระเบิดครับเหตุการณ์ที่
มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดทั้งหมด ยี่สิบ นายในจำนวนนี้บาดเจ็บขาขาด เจ็ด นายและไทยยังคงเผชิญกับอุปสรรคในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอุปสรรคสำคัญคือการขัดขวางของฝ่ายกัมพูชา สิบหก ครั้งประกอบด้วยที่จังหวัดสระแก้ว แปด ครั้งศรีสะเกษ สี่ ครั้งตราด สอง ครั้งและสุรินทร์ สอง ครั้งพลเรือตรีสุรสันต์ยังเปิดคลิปหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาเป็นคลิปขณะที่ทหารกัมพูชานั้นเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณช่องตาเท่าบริเวณเชิงเขาพระวิหารครับอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าไม่ได้เก็บกู้เพื่อหลักมนุษยธรรมแต่เป็นการเคลื่อนย้ายจุดวางทุ่นระเบิดไปวางต่ออีกจุดหนึ่งครับ
ความหมายของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาเก็บกู้เพื่อมนุษยธรรมหรือจะไปช่วยเหลือใครแต่เขาเก็บกู้ทุ่นระเบิดในภาพนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปวางต่อ เรามีหลักฐานชัดเจนโดยยืนยันโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับว่าวิดีโอคลิปต่างๆเหล่านี้เป็นการถ่ายจริงอันนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นเป็นคนถ่ายวิดีโอคลิปต่างๆเหล่านี้ไว้เอง
ขณะที่นายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศจะเดินหน้าชี้แจงต่อประชาคมโลกในทุกโอกาสครับหลังจากที่ผ่านมาได้ประท้วงในกรอบอนุสัญญาออตตาวาไปยังประเทศญี่ปุ่นทำหนังสือถึงเลขาธิการองค์การสหประชาชาติรวมทั้งยังทำหนังสือประท้วงไปยังคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเกี่ยวกับการรุกล้ำอธิปไตยของไทยครับโดยที่นายเสียศักดิ์มีกำหนดจะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีอินโดแปซิฟิกครั้งที่สี่และพบกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ด้วย ด้านนางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลอธิบดีกรมการกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับเปิดเผยถึงการเจรจาภาษีสหรัฐอเมริกาว่าขณะนี้ประเทศไทยยึดตามสิ่งที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันไว้และพร้อมเดินหน้าเจรจาต่อเนื่องซึ่งจะตั้งใจเจรจารายละเอียดข้อตกลงที่เกี่ยวกับการค้าต่างตอบแทนให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้โดยไทยได้ยืนยันกลับไปว่าทางเรื่องความมั่นคงและการเจรจาภาษีนั้นไม่เกี่ยวข้องกัน ส่วนอัตราภาษีนำเข้าในส่วนของสินค้าไทยเข้าสหรัฐยังคงอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเรื่องการสำรวจเขตแดนและปักหมุดชั่วคราวไทยกัมพูชาหลักเขตแดนที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วยังไม่มีความคืบหน้าเพราะฝั่งกัมพูชาได้ขอเลื่อนการประชุมกับไทยโดยอ้างว่าส่งใบรับรองด้านเทคโนโลยีสารสนเทศไม่ทันครับแต่หากได้ใบรับรองในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันและจะเริ่มสำรวจเขตแดนชั่วคราวได้ในวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ขณะที่ชาวบ้านก็ยังคงรอคำตอบเรื่องที่ดินทำกินที่ถูกกัมพูชายึดเอาไว้นะครับแล้วก็เรียกร้องเพียงขอให้รัฐบาลและทหารนำที่ดินคืนกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ